จ้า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 
กลับมาเบรกที่ 3 ของรายการคนสื่อกรรมนะครับ ประจำวันศุกร์ผมจำวันที่ไม่ได้ครับอาจารย์7ใช่ไหมฮะ
นี่วันที่7
7 พฤศจิกายนนะครับ เป็นพฤศจิกาที่ยังคงฝนตกกระหน่ำอยู่นะครับก็
อืมค่ะ
รายการสดนะครับ ถ้าคุณชมอยู่ตอนวันศุกร์ที่ 7 เวลาประมาณ ตอนนี้ก็ทุ่ม 50 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ ส่ง SMS เข้ามาคุยกันได้นะครับ 4642200 นะครับ ใครอยากจะถามคำถาม อยากจะเช็คเสบียงบุญ อยากจะรู้ว่าบ้านที่อยู่ใครอยู่เจ้าที่เป็นอย่างไร ท
อืม
ี่สำคัญจะบูชาเจ้าที่ในบ้านอย่างไรถึงจะดีนะครับ แม่ยานางรถคันนี้เป็นยังไงอะไรทำนองนี้ส่งเข้ามาได้นะครับ
อืม ค่ะ
4642200 หรือถ้าท่านมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นกับตัวบ้านมีเหตุการณ์แปลกๆนะครับ อยากจะให้ทีมงานของรายการเรา
อืม
ไปเช็คไปดูพาอาจารย์ไปดูไปตรวจกันหน่อยเนี่ยก็ SMS เข้ามาหรือว่าฝากข้อความมาทางทีมงานของอาจารย์สุภคยาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าจังหวะดีมีเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้ช่วยเหลือกันนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันลงล็อกพอดีนะบางทีบางอย่างมันไม่ได้เป็นปัญหามากหรอกแต่ว่า
ค่ะ อืม
มันทำไม่ถูก
อืม
มันอยู่ไม่ถูกจัดการไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกนะครับให้คนที่เขาจัดการถูกไปดูนะอาจารย์จะไปช่วยดูให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง3เบอร์เลยนะครับรวมถึงใครอยากจะไปร่วมงานกับอาจารย์สุภคยานะครับมีพิธีกรรมที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะครับเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับเป็นพิธีขมากรรมหรืออดีตชาตินะครับ9 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะ
เกือบเต็มยังครับอาจารย์
ตอนนี้ไปที่150แล้ว
ครับผม
150เรารับ200คน
เรืออดีตชาตินี่เราเรืออะไรบ้างครับอาจารย์
อืม รื้อหมดอ่ะรื้อเคยถ้าเกิดทำเคยทำแท้งไว้แต่อดีตชาติอาจารย์จะพาขมากรรมตั้งแต่อดีตชาติถ้าเคยเป็นหนี้สงฆ์มาตั้งแต่อดีตชาติอาจารย์ก็พาขมากรรมตั้งแต่อดีตชาติเลย
อ๋อ ครับผม
ว่ามีคาถาว่าก่อนถึงจะรื้ออดีตชาติกันได้
แต่ว่ารื้อหายเกลี้ยงเลยไหมครับทีเดียว
ไม่ต้องไปสม่ำเสมอ ก็เหมือนกับเราขอโทษคนน่ะเราต้องขอโทษบ่อยๆ
หายใจอ่อน
ให้ใจอ่อน
น้ำหยดลงหิน
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าขอโทษครั้งเดียวแล้วก็หายเลยก็
นะ
ไม่ได้อะไร
คือเดี๋ยวนี้เราชอบอะไรสำเร็จรูปฮะผมเข้าใจว่าหลายๆท่านชมว่าเฮ้ยรื้อดี
นะคะ
ทีเดียวเกลี้ยงเลย
ยังไม่ได้
เฮ้ยทำมาตั้งหลายชาติให้มันไม่ง่ายอย่างนั้นน่ะค่อยๆไปฮะไปแล้วร่วมสะสม
ค่อยๆไป อย่างน้อยนะอย่างต่ำคือ3
บาป
เดือน
ครับผม
ถึงจะเห็นบางคนถ้ามีบุญเก่านะ1 วันถึง1 เดือนเห็นละ
อ๋อ
แต่ว่าคนที่แบบใจร้อนอ่ะอาจารย์ให้ใจเย็นนิดนึง
ครับ
2-3 เดือนนี่ก็จะเริ่มเห็นละชีวิตเปิดทางละ
มันยิ่งมีบาปเก่าๆอยู่เยอะๆเนี่ยก็จะนานหน่อย
อืม นานหน่อย
นะฮะก็ไปร่วมพิธีกันได้นะครับวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับย้ำว่าโทรมาที่3เบอร์นี้นะครับไปร่วมกันได้รวมทั้งอีกหนึ่งพิธีครับจะเกิดขึ้น23พฤศจิกายนนะครับเป็นวันอาทิตย์เหมือนกันใช่ไหมครับเรียกว่ากระทง
ค่ะ นพเคราะห์
นพเคราะห์รับส่งเทวดาประจำตัวจะอธิบายนิดหนึ่งครับ
ก็คือว่า1 ปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเทวดา1 ครั้งนะคะเราก็รับ
ครับผม
เทวดาองค์ใหม่
ครับ
นะคะด้วยกระทงที่อาจารย์ทำให้คือของหอมเครื่องหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขออัญเชิญนะคะส่งเทวดาองค์เก่าเราเนี่ยไปสู่
ครับผม
สวรรค์ซึ่งท่านจะเปลี่ยนภูมิ
ครับ อ๋อช่วยเราเยอะแล้วแกได้บุญได้อะไร
ใช่เราเยอะแล้วท่านก็จะเปลี่ยนภูมิแล้วจากชั้นจาตุมเนี่ยที่มารักษาเราก็เป็นชั้นดาวดึงส์ต่อไปซึ่งเป็นชั้นสูงกว่า
ครับ เรียกว่าส่งกันให้ประทับใจแล้วก็
อืม
รับกันเข้ามาแบบ first impression
อ่า
เจอกันครั้งแรกมันต้องประทับจิตประทับใจ
อ่า
เปลี่ยนเทวดาประจำตัววันแรกมาไอ้นี่เมาแอะเลย
ไม่ได้แล้วก็ผลดีจะเกิดขึ้นกับเราเป็นมงคลกับตัวเราเองนะคะเสริมสิริมงคล
ครับผม ส่งท้ายเรียกส่งท้ายสิ้นปีแบบนี้นะเพราะว่าอีกสักประมาณ2
ใช่ใช่ใช่
เดือนก็หมดปีละปีหน้าจะได้อยู่กับเทวดาที่ใจดีใจดีช่วยเราเยอะๆนะครับใครอยากจะไปร่วมพิธีกระทงนพเคราะห์รับส่งเทวดาประจำตัวนะครับก็23ที่จะถึงนี้นะครับโทรไปก่อนได้นะครับไม่รีบโทรไปเดี๋ยวเต็มนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ใจดีนะ อ่า ใช่ อืม อ่า อ่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องเตรียมของกินให้
เราก็ต้องมี
ต้องมีกระทงให
ไว้ประกอบพิธีกัน
้ ใช่แล้วก็ของบวงสรวงอีกย้ำนะใครไปเนี่ยจะเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ
ครับผม
เพราะมันจะสิ้นปีแล้วอืม
รีบติดต่อมาได้นะครับย้ำว่าทั้ง3เบอร์นี่สำหรับใครที่อยากจะเช็คกรรมส่วนตัว
ก็ได้เช่นเดียวกัน
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทั้ง3เบอร์นี้ติดต่อไปได้นะเบรกนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของเดี๋ยวผมยังอยู่กับพ่อปู่ลงต้มอยู่เลย <laughs> นะครับวิญญาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงเรื่องราวของคุณลักษิตประจงจักรหรือว่าคุณเอกนะครับที่เรานำ
เออ ค่ะ <laughs> อืม
ของใช้ส่วนตัวของแกมานะครับ เราได้ไปทำงานต่อเนื่องครับ
อืม
เพื่อที่จะไปหา เอาที่บ้านของเขา คุณแม่ของคุณเอกนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่คือคุณแม่ของคุณเอกนะครับแล้วก็
อืม อ๋อ
ห้องที่เราถ่ายทำก็คือห้องของแกเอง
อืม
ทุกวันนี้บ้านพักแล้วก็ห้องพักของคุณเอกนะครับก็ มีไว้ให้ ลูกสาวแกอยู่
ค่ะ
เนาะลูกสาวก็ยังอยู่กับคุณแม่นะครับส่วนภรรยาเขาไป สมรสใหม่ละไปมีครอบครัวใหม่ละแล้วก็อยู่กันไปนะครับนี่คือรูปของคุณเอกนะครับ
อืม เออนั่งดูอาจารย์นะ
คุณแม่ก็ได้ชมรายการเทปที่เราพูดถึงคุณเอกอยู่นะครับ
อ๋อจ้ะ
แกอยู่ในห้องไหมครับคุณเอก
อยู่ไปเขาจะกลับไปอยู่ที่ห้องทุกค่ำทุกคืนเพื่อไปดูแลลูกตัวเองเพราะเขารักลูกมากนะ
ครับผม อ๋อ
อืม
ก็จะอยู่ในบ้านนี่อยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ในบ้านนี่อยู่ยังห่วงอยู่
เพราะว่าตัวคุณแม่เองเขาบอกนะครับว่าได้ยินนะก็ก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนมีคนมาเดินนะครับเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเอกนั่นแหละแล้วก็มีหลานของเขานะครับ
อืม อืม
บอกว่าเปิดมาในห้องเนี่ยเห็นเลยว่าลุงเอกนั่งสูบบุหรี่อยู่
อ๋อ
นั่งสูบบุหรี่อยู่นะครับก็เลยมีการยืนยันจากพยานหลายๆปากนะครับว่ายังเห็นคุณเอกวนเวียนอยู่ในห้องนั้นอยู่นะครับ
ค่ะ
เราไปฟังสัมภาษณ์หน่อยละกันว่าหลังจากที่ได้ เอาเสื้อมาได้พูดคุยมีการสื่อสารกับทางคุณเอกไปนะครับแม่เป็นอย่างไรบ้างเอาไปฟังกันเลยครับ
ฝันแม่บ้างนะ บอกให้มาเข้าฝันแม่บ้างนะ
อืมอยากถูกหวย
แหมก็ทุ่มมาเยอะแล้วเนี่ยแม่ขอบคุณอาจารย์ที่ให้เจอลูก แล้วก็คิดถึงมันเนี่ย มันก็ยังอยู่แถวนี้แหละเดินปักปักปักเนี่ย ได้ยินเสียงมัน คุยอะไรนะ
ให้แกไปที่ดีนะ
ให้แกไปที่ดีๆไปขุดไปเกิดได้แล้วลูก
อืม
ไม่ต้องห่วงนะลูกเนี่ย
อืม
แม่จะดูเอง
อืม
ก็เหมือนตัวแทนเนี่ยตัวแทนเอกเนี่ย
อืม
นี่แหละครับขอบคุณคุณแม่ของคุณเอกด้วยละกันนะครับก็ยินดีที่ได้ พูดคุยกัน
<chuckles>
นะครับที่ให้เราไปถ่ายทำให้เรานำเรื่องราวมาเผยแพร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนี่คือภาพของคุณเอกนะครับเขาก็ยังอยู่แถวนั้นใช่ไหมฮะ
อยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้นยังอยู่เดี๋ยวนะถ้าคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยถ้าดูรายการอยู่นะก็คือว่าเดี๋ยวเราทำบุญ100
แล้ว ครับผม
วันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณเอกจะต้องไปใช้ภพใช้ภูมิของเขาแล้วนะคะจากลูกของคุณแม่จะไม่เป็นสัมภเวสีนะ
ครับผม อ๋อ
เพราะว่ามีแรงบุญอยู่อาจารย์ว่าน่าจะไปชั้นจาตุม
ครับผม อ๋อ
เทวดาชั้นแรกนะคะ
นะครับก็ว่าจะไปก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เราไปพูดคุยกันมานะครับ คุณเอกก็ เดี๋ยวก็จะโอเคละ นะครับก็จะเข้าฝันคุณแม่ได้ไหมฮะ
เข้าฝันคุณแม่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณแม่อยากเจอมาก
อ๋ออย่างนั้นไม่ได้เหรอฮะ
ความอยากเกิดขึ้นมากขนาดไหนเนี่ยมันจะเป็นกำแพงทันทีเลย
ครับ อืม
งั้นคุณแม่ต้องทำจิตใจสบายลองนั่งสมาธิดูสักวันหนึ่งใจว่างๆให้มาให้ขอว่าให้ได้ยินเสียงหรือว่าให้เข้ามาในนิมิตเรา เดี๋ยวเป็นเทวดายังคิดว่าเขาคงมาเข้าฝัน
ครับผม อ๋ออย่างนั้นจะได้ง่ายๆแล้ว
ง่ายแล้ว
เป็นวิญญาณที่เขายังเพิ่งจะเสียเขาเข้าฝันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เข้าฝันไม่ได้เพราะเขาว่าแรงเป็นบางรายนะเป็นบางรายอย่างรายคุณเอกเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับผม
ยังมีความห่วงหาเยอะแล้วก็พลังงานเนี่ยยังไม่เต็ม
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะ
ได้แค่ก็แก๊กแก๊กอยู่บนห้องอะไรอย่างนั้น
ให้ได้ยินเสียง ใช่เหมือนทำอะไรกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ยังคงส่งเสียง
ยังคง
ให้แม่ให้ครอบครัวรู้ว่ายังอยู่แถวนี้นะครับก็ให้เขาอยู่ดำรงชีวิตกันต่อไปได้อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับนั่นคือเรื่องราวของคุณเอกนะครับหยิบมาให้ชมต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนจะเบรกนะครับมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับ
ค่ะ ค่ะ
คือไอ้เรื่องของ ภาพยนตร์เรื่อง The Eyes Diary เนี่ยยังไม่จบครับหนังเข้าไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องที่สามมงคลชาวก็ฉายอยู่นะครับเรื่องของคนที่ไปเก็บข้าวของคนที่ตายมานะครับเพื่อที่จะได้เห็นแฟนของตัวเองที่ตายไปแล้วนะครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหนังเรื่องนี้เขาพยายาม เพิ่มความน่ากลัวด้วยการใช้ location ในการถ่ายทำที่มันน่ากลัวนะครับเขาก็มีการไปถ่ายทำ
อืม
location หนึ่งซึ่งน่าจะเป็นตึกร้างหรือว่าโรงพยาบาลร้างอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเขาบอกว่าเฮี้ยนจริง
อืม
ก็มีภาพถ่ายออกมานะครับว่าเขาถ่ายมาติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับทีมงานรบกวนเอาบาร์ลงไปนิดนึงแล้วกันฮะ
อืม
จะเอาทีละใบสิครับทีละใบครับทีละใบ ใบนี้ก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนไหนตึกยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
อืม
ยาบริเวณที่วงกลมไว้ก็คือหน้ากรอบหน้าต่างบานนั้นนะครับเขาบอกเท่าที่ภาพที่เห็นคือ
ค่ะ
มันเหมือนมีเงาลางๆครับอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันใช่วิญญาณไหมครับ
ใช่ใช่ใช่วิญญาณวิญญาณคุกเข่านะเขาคุกเข่าอยู่นะ
อ๋อ
อ่าเป็นวิญญาณผู้หญิงคุกเข่า
คุกเข่าอยู่
คุกเข่าแล้วก็มือแตะผนัง
ผู้หญิงก้มหน้าก้มตาน่ากลัวไหมอาจารย์
อ่าก้มตา ก็ไม่น่ากลัวหรอกไม่น่ากลัวหรอก
ไปภาพต่อไปเลยครับ อันนี้คือทีมงานเขาไหว้ก่อนบวงสรวงก่อนนะบูชา
อ่า
กราบไหว้ก่อน
อ่ะภาพนี้ชัดนะ
ขึ้นเป็นหน้าเลยครับอันนี้ขึ้นเป็นหน้าเลย
อืม อืม
ผมว่าน่าจะเป็นกรอบหน้าต่างทางด้านที่เสาเกือบจะบังนั่นหรือเปล่าฮะใช่ครับ
ใช่
บานนั่นแหละ
ใช่
มีเหมือนหน้าครึ่งหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ออกมานะครับ
อืมอืม อืมอันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ โอ้โหไปซะเฮี้ยนเลยนะไปที่เฮี้ยนเลย
เฮียนเฮียนไปที่เฮียนจ้ะ จะเจอของดีอย่างนี้แหละดีแล้ว
น่ากลัว <laughs> อีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับบริเวณทางเดินนะครับแล้วก็
อืมอืม
มีช่องเหมือนช่องลมอยู่ด้านบนนะครับ
อืม
ที่วงกลมไว้ตรงเยื้องๆด้านซ้ายนะครับโค้งไปสุดทางนั่นแหละครับ
อืม อืม อันนี้ผู้หญิงผูกคอตายนะเหมือนผู้หญิงผูกคอตาย
ใช่ไหมฮะ
ค่ะปรากฏ
ที่อ๋อถ้าสังเกตนะครับจะเห็นเหมือนดำๆนะครับเป็นเหมือนศีรษะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วแขวนอยู่งั้นเหรอฮะ
แขวนอยู่อย่างนั้น เอ๊ะแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นตึกเก่าหรือเปล่านะแต่ทำไมถึงมันมีคนผูกคอตาย
เขามาตายที่นี่วะฮะเหมือนแบบมันร้างไงครับอาจารย์
อ๋อเหรอ
พอมันร้างปุ๊บเนี่ยคนก็มักจะมากระทำการแปลกๆกัน
อืมแปลกๆกันเนี่ยผูกคอตายน่ะ
นี่ผีมันทำให้เราผูกคอตายได้ไหมครับ
ได้ ถ้าเกิดจิตเราอ่อนจิตเราทุกข์ใช่ไหมเหมือนกับมีความรู้สึกบอกตัวเองว่าโอ๊ยชีวิตเราไม่อยากอยู่แล้วอยากจะตายแล้วจะมีเสียงกระซิบทันทีเลยนะข้างหูเราเนี่ยตายเถอะตายเถอะอย่าอยู่
ครับ
ไปเถอะไปเถอะที่เขานั่งผูกคอตายกันน่ะ
อ๋อ แล้วก็เหมือนในคุกกองปราบที่เราว่านะ
อืม ใช่ใช่นั่นแหละ
สมมติว่าเตรียมเชือกไปแล้วยังก้ำกึ่งผูกไม่ผูกดีเนี่ย
อืมอืม
ตายเถอะตายเถอะ
ตายเถอะใช่กระซิบเลยตายเถอะอย่าอยู่เลยเดี๋ยวไปเนี่ยมันสบายกว่า
โอ้ตายตายอย่าไปเชื่อมันครับถ้ามันกระซิบอย่าไปเชื่อมันบอกกูไม่เชื่อมึง
<laughs> ไม่ใช่ไม่เชื่อไหม
<laughs> อยู่ปฏิเสธก่อนเอามาให้ดูกันมายืนยันกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาอ่าน
อืม อืม
SMS กันนะครับส่วนพักสักครู่ครับ
จ้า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 